สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศ แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็กลับมาพูดในเรื่องที่ไม่ได้พูดนานแล้วนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งเป็นโรคสมองเสื่อมของผู้สูงอายุที่พบบ่อยที่สุดนะครับ เอ่อ โรคนี้จริงๆผมเองก็ควรจะพูดให้เยอะกว่าหัวข้อที่เคยพูดไปสักสามหัวข้อก่อนหน้านี้นะครับ เอ่อ ก่อนอื่นก็ต้องเกริ่นว่าโดยมากผู้ป่วยจะถามว่าอัลไซเมอร์นั้นมีกี่ระยะนะครับ ถ้าให้หมอพูดตามตำราเป๊ะๆเลยนะครับ ก็ ก็จะบอกว่ามีสามระยะนะครับ ระยะแรกก็คือระยะที่สมองเนี่ยเริ่มฝ่อแล้ว แต่ผู้ป่วยยังไม่มีอาการนะครับ ระยะที่สองเนี่ยก็คือระยะที่ตัวเนื้อสมองเนี่ยฝ่อแล้ว แล้วก็ผู้ป่วยมีอาการเพียงเล็กน้อยนะครับ ภาวะที่สามก็คือภาวะที่ตัวเนื้อสมองฝ่อมากขึ้น แล้วผู้ป่วยก็มีอาการความจำเสื่อมแบบชัดเจนนะครับ เอ่อ สามภาวะนี้ก็เป็นภาวะที่เขียนไว้ในตำราว่า เอ่อ เป็นระยะของโรคอัลไซเมอร์นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในแง่การให้คำแนะนำผู้ป่วยเนี่ย ผมอาจจะขยายความและอาจจะไม่ได้พูดตามตำรานิดนึงนะครับ ก็คือ เนื่องจากว่าโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นโรคที่เกิดการฝ่อของสมองส่วนความจำที่เริ่มจากส่วนที่เป็นความจำระยะสั้นก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆลามไปในส่วนที่เป็นความจำระยะยาวขึ้นยาวขึ้น แล้วก็กระจายไปที่สมองส่วนอื่นนะครับ เมื่อมีการฝ่อของสมองตำแหน่งแรกสุดเนี่ย ตำแหน่งที่ช่วยให้เกิดความจำระยะสั้นเนี่ยเป็นความสามารถที่ทำให้เราจดจำสิ่งของชื่อต่างๆในระยะที่เพิ่งเกิดมาได้เนี่ยระยะสั้นๆที่เพิ่งเกิดเนี่ยสมองส่วนนี้เราเรียกว่าฮิปโปแคมปัสนะครับ พอฮิปโปแคมปัสฝ่อลงเนี่ยสารสื่อประสาทในสมองที่กำเนิดมาจากฮิปโปแคมปัสเนี่ยก็คือสารอะซิทิลโคลีนเนี่ยในสมองแล้วก็จะลดลงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดภาวะที่แรกเนี่ยก็คือยังไม่มีอาการแต่ว่าสมองฝ่อแล้ว โดยมากผู้ป่วยก็จะไม่ได้มาพบแพทย์ เพราะว่ายังไม่มีอาการอะไรนะครับ พอเริ่มเข้าไปสู่ภาวะที่สอง เริ่มมีอาการเล็กน้อยเนี่ยก็มักจะไม่ได้มาพบแพทย์อยู่ดี เพราะว่าอาการก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกับผู้สูงอายุตามปกติมากนักนะครับ เราก็อาจจะไม่ได้พาผู้ป่วยมาพบแพทย์นะครับ ในระยะนี้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าเวลามาเจอคุณหมอแล้วเนี่ย คุณหมอก็จะบอกว่า เออ ความจำเสื่อมแล้วนะ เป็นระยะที่เกิดความจำเสื่อมระยะที่สามแล้วนะ ซึ่งจริงๆเนี่ยผู้ป่วยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดจากการที่ญาติพามาในระยะที่สามนี่นะครับ คราวนี้เวลาที่เรามาเจอผู้ป่วยในระยะที่สามเนี่ยก็เป็นระยะที่เรามักจะต้องเริ่มให้ยาบรรเทาอาการ ให้ยารักษาแล้วนะครับ และที่สามเองเนี่ยผมอาจจะขอแบ่งคร่าวๆเป็นสามระยะ ซึ่งมันพบบ่อยในการที่จะดูแลผู้ป่วยได้ง่ายขึ้นนะครับ ระยะที่สามเนี่ยอาจจะบอกว่า สามจุดหนึ่ง แล้วกันนะครับ สามจุดหนึ่ง เนี่ยก็คือคนไข้เนี่ยความจำเสื่อม มีปัญหาเรื่องความจำเนี่ยหลงลืมง่ายนะครับ ถามซ้ำนะครับ เอ่อ ความจำสั้นลง กินข้าวตอนเช้า ถามอีกแล้วว่ากินหรือยัง กินอะไรไปก็ตอบไม่ได้นะครับ บางทีก็อาจจะขอละกินอาหารเช้าใหม่นะครับ เอ่อ ระยะเนี้ยก็ยังไม่ได้มีปัญหาในเรื่อง เอ่อ ทางระบบพฤติกรรมนะครับ หรือว่ามีความคิดที่ เอ่อ เปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่เป็นความคิดประเภทที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงเข้ามาแทนสิ่งที่สิ่งที่เขาคิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดในเปิดการเขาเรียกว่าในเมื่อความจำปัจจุบันเขาเนี่ยสูญหายไปบางส่วนเนี่ย เขาจะเกิดความจำที่ไม่จริงเนี่ยเข้ามาทดแทนบ้างนะครับ ซึ่งจะเกิดขึ้นในระยะ สามจุดสอง อันนี้ผมก็พูดเองนะครับ สามจุดสอง เนี่ยมันจะเป็นลักษณะว่าผู้ป่วยเนี่ยความจำแย่ลงนะครับ แล้วก็มีการทดแทนด้วยความ ความคิดที่แต่งขึ้นมาเข้ามาทดแทนความจำที่หายไปนะครับ ก็จะเกิดเช่นแต่งเรื่องขึ้นมาครับ นี้ เอ่อ ใครเอาเงินไปนะครับ หรือว่าของชิ้นนี้วางอยู่มีคนเอาไปจริงๆเนี่ยก็คือตัวเองลืมไว้เองว่าวางไว้ตรงไหนนะครับ หรือว่า เอ่อ มีคนเข้ามาในบ้านมาคุยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ จริงๆไม่มีครับ หรืออาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ คนที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ เหมือนมาญาติพี่น้องเนี่ยมาเหมือนมาคุยกับเขานะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นแบบหนักขึ้นนะครับ เอ่อ กลุ่มนี้จะมีเรื่องเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป บางคนก็ที่เจอบ่อยก็คืออาจจะมีหงุดหงิดง่ายนะครับ ก้าวร้าวมากขึ้น เพราะว่าความสัมพันธ์กับคนในบ้านเนี่ย แทนที่เขาจะเคยจดจำว่า เออ รู้จักกันมา สิบ ปี ยี่สิบ ปีนะครับ แต่งงานกันมา ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี ลูกก็รู้จักกันมา สิบ ยี่สิบ ปีอย่างเงี้ยครับ มันเกิดความเกรงใจ มันเกิดความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นเนี่ย พอสมองเขาลืมว่าเคยมีความสัมพันธ์ มี มีเรื่องราวในอดีตที่เชื่อมโยงเนี่ย เขาก็จะกลายเป็นว่าเหมือนคล้ายๆคนเนี่ยเพิ่งรู้จักกัน เพราะว่าเรื่องราวในอดีตเนี่ยเขาจำไม่ได้แล้วครับ ฉะนั้นคนที่มาเจอเนี่ยลูกหลานหรือว่าสามีภรรยาเนี่ยที่แต่งงานกันมานานเนี่ย เขาจะรู้สึกเหมือนไม่ได้สนิทเหมือนเดิม เหมือนไม่ได้รู้จักกันมานานเหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นเขาก็อาจจะมีการไม่เกรงใจครับ หรือว่าหงุดหงิดง่ายนะครับ มีก้าวร้าวโมโหขี้โมโหง่ายขึ้นได้ อันนี้ก็ผมก็จะให้เป็นระยะที่สอง ซึ่งระยะเนี้ยนอกจากรับประทานยาเพื่อบรรเทาอาการโรคอัลไซเมอร์แล้วเนี่ย ก็อาจจะจำเป็นต้องมียาทางด้านจิตเวชเนี่ยควบคุม หรือว่ามีคุณหมอทางด้านจิตเวชเนี่ยควบคุมด้วยนะครับ งั้นก็ไม่ต้องตกใจว่าเขาเป็นโรคจิตเวชนะครับ คือมันเป็นอาการทางด้านพฤติกรรม ที่เกิดขึ้นจากอาการสมองเสื่อมนะครับ มันก็ไม่ได้ถือเป็นโรคจิตเวชแบบแท้ๆอย่างนั้นนะครับ นั้นยาทางด้านจิตเวชเนี่ยก็จะต้องใช้บ้าง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้ในปริมาณสูงเหมือนโรคทางจิตเวชทั่วไปนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยเมื่อผู้ป่วยผ่านระยะนี้ไปเนี่ย ซึ่งก็อาจจะกินเวลาเนี่ย นานนะครับ สามปี ห้าปี ห้าปี เจ็ดปี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทางระยะ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง นะครับ แล้วก็พอแต่ละระยะผ่านไป สามปี ห้าปี เจ็ดปีเนี่ย แต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะครับ สามจุดสาม เนี่ย หลังจากที่ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการทางด้านจิตเวชเนี่ย หรืออาการก้าวร้าววุ่นวายเนี่ย เขาก็จะอาการพวกนี้เขาก็จะหายไป แล้วก็จะไปดูช้าลงนะครับ แล้วก็เสียความสามารถบางอย่างไปนะครับ ซึ่ง มันก็เกิดจากว่าสารในสมองเนี่ย ในช่วงแรกเนี่ยที่เขาขาดแค่อะซิทิลโคลีนเนี่ย พอมาช่วงที่สองเนี่ยสารอะซิทิลโคลีนที่มันขาดไปมันถูกแทนที่ด้วยสารตัวอื่นขึ้นมาครับทำให้เกิดอาการทางจิตเวช พอระยะที่สามเนี่ยสารต่างๆเนี่ยที่ผลิตจากสมองเนี่ยมันน้อยลงหมดเพราะว่า สมองเนี่ยเขาฝ่อลงเรื่อยๆครับพอมันน้อยลงหมดเนี่ยมันก็ไม่เกิดการ ทำงานของสมองแบบเต็มรูปแบบไม่เกิดไม่ไม่สามารถใช้ ฟังก์ชันของสมองหรือหน้าที่ของสมองในบางอย่างได้ครับเพราะฉะนั้นระยะนี้ก็จะเห็นผู้ป่วยช้าลงครับไม่มี อาจจะไม่มีความรู้สึกอยากที่จะไปกินข้าวเองนะครับต้องรอให้ ญาติญาติเนี่ยนำเสนออาหารมาป้อนให้นะครับ ถ้าไม่ป้อนก็ไม่หิวนะครับไม่มีความรู้สึกอยากจะไปทานอาหารนะครับ หรือเคี้ยวข้าวได้ช้าลง จนไปถึงลืมการกลืนในอนาคตก็มีถ้าเกิดเข้าสู่ระยะที่สามที่เป็นหนักขึ้นนะครับความสามารถต่างๆอย่างเช่นความสามารถในการสื่อสารการคิดคำการพูดการเข้าใจภาษาหรือความสามารถในการใช้อุปกรณ์ต่างๆการช่วยเหลือชีวิตประจำวันการแต่งตัวเนี่ยก็จะน้อยลงไปด้วยครับบางคนเนี่ยก็จะเหมือนอยู่เฉยๆแล้วก็ ทำอะไรก็ต้องช่วยทุกอย่างก็จะเข้าสู่ระยะที่ผมเรียกว่า สามจุดสาม นะครับแต่การวุ่นวายอาการก้าวร้าวเห็นภาพหลอนเนี่ยก็จะ ดูเหมือนจะน้อยลงไปเพราะว่าการทำงานของสมองและสารสื่อประสาทเขาเนี่ยทำงานน้อยลงทั้งหมดทุกอย่างก็จะดูน้อยลงไปทั้งหมดนะครับอันนี้ก็ ขอแบ่งระยะของโรคอัลไซเมอร์เนี่ยเป็นสามระยะตามตำราแล้วก็ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง สามจุดสาม นอกตำราที่ เกิดจากการ ดูแลผู้ป่วยแล้วก็ ทำให้เราเข้าใจในตัวโรคมากขึ้นนะครับก็อันนี้ก็มาปรึกษาแพทย์ที่ดูแลท่านได้ว่า แต่ละช่วงจังหวะของการดูแลเนี่ยควรจะ ช่วยเหลือยังไงบ้างนะครับขอบคุณครับ